หากคุณกำลังมองหาเว็บไซต์การเติม Robux แล้วก็ต้องนี่เลย ITEMNOOB Robux ก็เติมได้ อาร์ วี ก็เติมได้ Free Fire ก็เติมได้ หากสนใจแล้วก็ลิงก์ใต้คลิปเลย ฮ่าฮัมอ่าโอเคผมต้องสู้ฟังแล้วก็ทุ่มท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ครับอยู่ผมไปสู้เนเพิ่มเติมกันเสื้อผมอ่ะวันนี้ครับอ่าเดี๋ยวพี่จะมาอ่ะแจกเป็นอาวุธนะผมก็คือเป็นอาวุธอ่าทั้งของ ซี จี แล้วก็ของกูและผมก็คืออ่าการแจกครั้งนี้ไม่ได้เป็นการฉลองอะไรมากมายของในเกมนะครับแต่ว่าเป็นการฉลอง แปดหมื่น subscriber สำหรับอ่าช่อง YouTube Channel ของพี่นะครับก็นี้เนี่ยเราจะแจกอยู่ที่สองอาวุธแล้วกันก็อาวุธเนี่ยเราจะให้คนนะผมคนที่ได้เนี่ยเลือกเลยนะผมว่าอยากได้อะไรก็คือสมมติว่าคนที่ได้ปุ๊บเนี่ยเขาเล่นเป็น ซี จี ใช่ไหมแล้วเขาอยากได้โอนก็คือให้โอนเขาเลยแต่ถ้าสมมติว่าใครเล่นเป็นกูลครับอยากได้พวกไตคิซาวะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราจะให้พวกไตคิซาวะเลยแต่แล้วก็ให้ อาร์ ซี ด้วยที่แบบมันเพียงพอต่อการที่จะใช้อ่าเป็นเขาจาร่างที่สองนะครับโอเคก็อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะแจกอยู่ที่สองคนแล้วกันก็จะมีสองรางวัลคือเป็นรางวัลสำหรับอ่าคนที่อ่าติดตามพี่หรือว่าคนที่อ่าเขาเรียกว่า subscriber พี่เฉยๆนะส่วนอีกรางวัลเลยคือเป็นรางวัลสำหรับคนที่แบบอ่าสมัครสมาชิกหรือว่าเขาเรียกว่าอ่าเขาเรียกว่าสนับเขาเรียกว่าอ่ากด subscriber แบบสมัครสมาชิกแบบยี่สิบบาทอ่าห้าสิบบาทสามร้อยอะไรประมาณนี้ครับก็คือไอ้นั้นคือแจกแบบคนละรางวัลเลยก็คือมันไม่มีอะไรต่างกันเลยนะ <laughs> แต่ว่าแค่แบบแจกสองวันเฉยๆเพราะว่าถือว่ายังไงคือเราก็คืนกำไรให้ผู้บริโภคนะครับโอเคทุกคนก็อ่ากติกาไม่มีอะไรมากนะกติกาก็คือหนึ่งนะผมอ่ะกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็สองคือกด subscribe อ่าเป็นช่องพี่นะครับแล้วก็อ่าสามเลยคือแชร์คลิปนี้ออกไปผมแล้วก็สี่คือคอมเมนต์นะผมคอมเมนต์ว่าอ่าทำไมถึงอยากได้อาวุธนี้นะครับแค่นี้ก็พอผมเพราะว่าตอนวันที่เราประกาศจริงๆเนี่ยคือพี่จะสุ่มคอมเมนต์นะครับแล้วก็คอมเมนต์เนี่ยคือจะอ่าไล่เรียงดูว่าเออคอมเมนต์ไหนที่มันดูโอเคบ้างอะไรอย่างงี้นะแต่ถ้าถามว่าคอมเมนต์ว่าอ่านทุกคอมเมนต์ไหมก็คือถ้าถามว่าอ่านไหมก็คืออ่านครับแต่ว่าถ้าหากว่าบางคนที่เม้นต์มาแบบคือออกแนวคล้ายๆเหมือนกันแหละก็คือน่าจะสุ่มเลยผมแต่ว่าจริงๆถ้าถามว่าสุ่มไหมเพราะว่าจริงๆก็อยากจะสุ่มแล้วเพราะว่าคอมเมนต์มันเยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาอะไรนะครับโอเคงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะสุ่มคอมเมนต์แล้วกันก็คือใต้โพสต์นะผมก็คือส่วนถ้าใครที่เป็นอ่าคนที่สมัครสมาชิกนะครับก็คือให้ไปคอมเมนต์ตรงโพสต์ชุมชนนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะเปิดเป็นโพสต์ชุมชนไว้สำหรับคนที่แบบสมัครสมาชิกเฉยๆสามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับโอเคก็ถือว่าน่าจะเข้าใจกันนะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็แต่ละคนน่าจะชอบไปเลยเพราะว่าแจกอาวุธอ่าที่แบบอยากจะได้แล้วก็เป็นพวกเขาจาที่อยากจะได้อะไรเงี้ยก็คือจะแจกไปแล้วผมก็คือเป็นสองรางวัลนะผมก็คือรางวัลสำหรับคนที่ติดตามแบบปกติกับคนที่ติดตามแบบอ่าสมัครสมาชิกนะครับส่วนถ้าใครที่สมัครสมาชิกเนี่ยก็คือจะได้แค่ของรางวัลสมัครสมาชิกนะจะไม่สามารถที่จะมาเล่นของอ่าคนที่ อ่าแบบไม่สมัครสมาชิกได้เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะผิดกฎนะครับแล้วก็กฎเลยคือห้ามคอมเมนต์เกินอ่าหนึ่งคอมเมนต์นะคือห้ามเมนต์ซ้ำนะเพราะว่าถ้าเมนต์ซ้ำเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยอ่าระบบนะผมมันจะตัดออกนะเพราะว่าคือมันจะตัดคอมเมนต์นั้นออกเลย <laughs> อันนี้คือบอกไว้เฉยๆนะครับแล้วก็ขอเตือนไว้ก่อนเลยแล้วก็อ่าห้ามที่จะทำอะไรต่างๆที่แบบมันผิดกฎนะ <laughs> อย่างเช่นพวกแบบอ่าคอมเมนต์เยอะอะไรอย่างนี้เพราะว่าในบางคนที่แบบอ่าเขาเรียกว่าแบบเอ้เฮ้ยถ้าคอมเมนต์เยอะเราคอมเมนต์เยอะอะไรเงี้ยเรามีโอกาสได้จริงๆคือถ้าหากว่าคอมเมนต์มันมากกว่าหนึ่งนะผมประมาณ สองสาม คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละคือระบบมันจะตัดออกทันทีนะครับไอ้นี่คือเตือนไว้ก่อนเลยส่วนถ้าใครที่อ่าสมัครสมาชิกและอยู่ในชุมชนเนี่ยก็ห้ามคอมเมนต์ซ้ำนะเพราะว่ามันก็เหมือนกันเลยกับคนที่อ่าติดตามแบบปกตินะเพราะว่าระบบมันจะตัดสิทธิ์คนที่คอมเมนต์ซ้ำหรือว่าคอมเมนต์อ่าหลายๆคอมเมนต์ออกไปนะครับส่วนอ่าเงื่อนไขการรับรางวัลเนี่ยตอนที่รับรางวัลครับเดี๋ยวพี่จะโพสต์ในชุมชนนะว่าใครที่เป็นคนได้รางวัลของอ่าแบบคนติดตามปกติกับคนติดตามสมาชิกนะเพราะว่าเดี๋ยวจะให้เป็นช่องทางการติดต่อนะครับแล้วก็ติดต่อไปทางอ่า Facebook Fanpage หรือว่าเฟซพี่ก็ได้แล้วก็แคปเป็นรูปหลักฐานว่าเออเนี่ยไอเนี้ยเป็นช่องเราอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวจะดูแล้วกันก็คือรูปมันก็จะขึ้นอยู่ประมาณนี้นะก็ให้แคปหลักฐานมาประมาณนี้นะเพราะว่าเราจะได้เชื่อได้ว่าอันนี้เป็นคุณนะครับโอเคผมเดี๋ยวเราจะตบบอสไอริมาแล้วกันเราจะสู้กับบอสไอริมาให้แบบอ่าคนดูรู้แล้วกันนะ <laughs> แบบคลิปที่แล้วเนี่ยหลายคนงงว่าเอ้ยพี่อ่าพี่ฆ่าได้ไงก็เดี๋ยวจะสอนเป็นเคล็ดลับง่ายๆคือถ้าหากว่าใครที่เล่นพวกโอนหรือว่าพวกอ่าอีสานนะครับให้รักษาระยะห่างและเล่นระยะไกลกับมันนะเพราะว่าอย่าให้มันเข้ามาระยะใกล้หรือไม่ก็แบบเราตบแล้วก็หนีก็ได้แต่ว่าไอ้นี่คือของพี่เวลาพี่ตีอะไรเงี้ยพี่จะไม่หนีเลยเพราะว่าอ่าคือเลือดเลือดเราไม่ไม่ลดไม่ลดแน่นอนอ่ะ <laughs> เพราะว่าอ่าเรามีค่า defense นะครับอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อย หรือว่า สามพันห้าร้อย อะไรกันเพราะว่ามัน god มากอันนี้คือบอกไว้เลยนะนี่ก็คืออาจจะตีมอนตายยากหน่อยแต่ว่าคือฆ่ามอนได้ตายแน่นอนเพราะว่าอ่า damage มันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน แค่ damage ของเรา <laughs> คือ damage ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากอย่างเงี้ยก็คือพยายามอย่าให้มันเข้าไปชิดเราแบบประมาณใกล้ๆที่มันสามารถไปฟันหรือว่าตีปกติเราได้อย่างเช่นเนี่ยมันเข้ามาตีปกติอะไรเงี้ยถ้ามันตีปกติคือดา damage มันจะเพียงพอที่จะจบเราได้นะเข้าใจถือว่าทุกคนน่าจะเข้าใจกันนะโอเคนี่ก็ตบง่ายๆแล้วกันเป็นไงอันนี้คือวิธีการตบง่ายๆนะ <laughs> แต่ว่าเลือดของเราก็อ่าจะลดแบบประมาณแบบอ่าเดี๋ยวลดเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลดเดี๋ยวขึ้นก็มันจะรีมันจะรีทันทีนะมันจะรีมันรีทันแล้วก็อันนี้บอกเลยว่าบอสอลิมาเลือดมันลดช้ามากเพราะว่า damage เราไม่ได้เยอะแต่ถ้า damage เยอะเมื่อไหร่เนี่ยพี่เคยเห็นคนที่ damage สามพันแต่ตบบอสแบบแป๊บเดียวตายแต่ว่าต้องต้องให้เพื่อนไปแทงให้ต้องอะไรให้นะ <laughs> แต่นี่คือบอกเป็น trick วิธีการแบบอ่าสู้บอสอลิมาแบบอ่าเดี่ยวๆหรือว่าแบบคนเดียวนะอันนี้คือวิธีการสู้นะโอเคมันจะตายแล้วทุกคนนี่เป็นไงโอ้โหวิธีการตบง่ายๆนะครับวิธีการสู้ง่ายๆเลยเป็นไงก็คือแบบ skill อะไรง่ายๆนะแต่ว่าอันนี้มันเป็นอาวุธโอนด้วยแหละมันเลยแบบอ่าฆ่าอะไรง่ายแต่ถ้าหากว่าใครที่แบบเล่นเป็นพวกอ่าเทคิซาวะนะครับพี่ก็สามารถสู้มันได้แล้วกันเดี๋ยวจะทดลองให้ดูกันเป็นเทคิซาวะอ่าเขาจะร่างสองนะคือสามารถที่จะสู้บอสหนึ่งหนึ่งได้เลยแบบเดี่ยวๆกับมันได้เลยนะเพราะว่ามันมันถึกมากเดี๋ยววัดทุกคนพี่เข้ามาในเซิร์ฟแบบเป็นเซิร์ฟที่มันคนน้อยๆเลยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยแป๊บนึงนะ ทำไมศพคนตายมันไม่หายอ่ะเฮ้ยโอ้ ทุกคนดูดิเหมือนสนามรบเลยแบบมันมาตายกับบอสซะส่วนมากหรือเปล่าหรือว่าไงวะเนี่ยแบบโอ้โหศพคนตายอย่างเยอะดูดิ มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย มันบั๊กหรือมันยังไงเดี๋ยวโอ้โหแป๊บนึงมันต้องไปแก้อะไรอย่างเงี้ยคือเกิดอะไรขึ้นไม่ได้ไอ้นี่คือไอ้นี่คือวี่ยังไม่รู้นะแบบลองเข้ามาดูเซิร์ฟปกติโอ้โหคนตายกันเยอะมากแล้วก็มีคนอยู่แบบโอ้โหคนอยู่ประมาณสองคนเอง <laughs> เขาน่าตกใจแล้วว่าเฮ้ยแอดมินเข้ามาอะไรเงี้ยเข้ามาได้ยังไงโอ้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 โอเคนี่นี่เดี๋ยวพี่จะสู้กับบอสอาริมาแล้วกันนะก็ status ก็ตามที่คนรู้นะก็คือ status เดิมแล้วผมก็จะมาสู้กับบอสอ่าอาริมานะก็คืออันนี้จะเดี่ยวๆกับมันเลยอ่าเอาดิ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 อาริมาเอาดิเอาดิเอาดินี่เป็นไงโอ้โห คือเราสามารถเดี่ยวมันได้เลยเราไม่ต้องกลัวนะครับนี่เราสามารถเดี่ยวมันได้เลยก็คือไม่ต้องซีเรียสกับมันนะแบบพยายามแบบรักษาระยะนิดหน่อยแล้วก็ร้อยแบบอย่าย้ายมันตีธรรมดาใส่เราเยอะเพราะว่าถ้าตีธรรมดาใส่เราเยอะปุ๊บเนี่ย damage มันก็จะเพียงพอที่จะจบเราได้นะชึบชึบเอาดิตูมนี่แล้วก็ออกแล้วผมนี่คือวิธีง่ายๆนะวิธีที่แบบสู้กับมันก็คือเน้น E แล้วก็ R แล้วผมแล้วก็ F แล้วผมโดดใส่มันแล้วก็ dash ออกนะง่ายๆแล้วผมแล้วก็รอ skill cooldown แล้วผม เพราะว่าถ้าเป็นธรรมดามันมันมันยังไงคือเลือดเราลดแบบเยอะแน่นอนเฮ้ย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 อะไรวะเกิดอะไรขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าอ่ามัน <laughs> คนมันตายเยอะมากคือเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยอาริมะเอาดิอาริมะอาริมะเอาดีดิโอ้โหตบตบมันตบมันตบมัน skill F ใส่มัน skill E ตูมเรียบร้อยโอเคตายแล้วผมก็อันนี้คือวิธีการตบง่ายๆนะก็คือมันมันมันสู้หนึ่งหนึ่งได้เลยนะถ้าแบบว่ามันเล่นแบบประมาณแบบค่อยๆเล่นนะผมแบบใจเย็นค่อยๆแบบตอดมันไปเรื่อยก็คือสามารถสู้ได้แต่ว่าก็สู้ได้นะโนโรก็สู้ได้เอโตะก็สู้ได้เพราะพี่เคยลองหมดแล้วก็อันนี้อ่าเราเคยลองมาหมดแล้ว <laughs> ถือว่ามันลองให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะ โอเคงั้นเดี๋ยวพี่จะไปเซิร์ฟปกติทั่วไปแล้วกันในนี้แบบมาดูเซิร์ฟแล้วงงมากมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย <laughs> มันคือโปรหรือมันคืออะไรวะเนี่ยตอนนี้คือยังไม่รู้เลยแบบโอ้โหตายกันเกลื่อนกันอย่างเยอะเลยดิคือแบบพี่นับศพเดี๋ยวแป๊บนึงกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณสามสิบกว่าศพนะก็โอ้โหแล้วมันมาตายกันเยอะมากคือไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะมันมีตรงอื่นไม่แค่ตรงนี้ก็ยังมีเนี่ยแหละเนี่ยแล้วก็ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะตรงนี้ก็ยังมีนะครับคือมันมันคืออะไรวะเนี่ยแบบ <laughs> แบบตายได้เวลเหรอหรือว่าปั๊ม อาร์ ซี หรือว่ายังไงทั้งที่เดี๋ยวพี่เราไปดูนะก็คือถ้าสมมติว่าเราเอาเมาส์ไปชี้กับมันก็คือเราก็เราก็ไม่ได้อะไรนะเราก็กดเอา อาร์ ซี ไม่ได้นะคือมันปั๊ม อาร์ ซี หรือว่ายังไงวะเนี่ยคือตอนนี้คืองงหมดละแต่ว่าเดี๋ยวน่าจะไปเช็คแล้วก็ไปแก้อีกทีนะเพราะว่าตอนนี้คืองงมาก <laughs> ใครที่พอรู้ก็คอมเมนต์ได้นะคืองงว่าตอนนี้อะไรวะเนี่ยโอเคทุกคนตอนนี้พี่อยู่ในเซิร์ฟแบบทั่วไปนะก็เซิร์ฟนี้ก็ไม่ได้มีคนตายนะคือ มันยังไงมันมัน bug หรือมันยังไงวะนะเฮ้ย นั่นมันอะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่มันศพคนตายวะเนี่ยเฮ้ยมันมันมีศพคนตายด้วยฮะเนี่ยโอ้โหมันศพมันตายแล้วไม่หายให้ดูหน้าดิหน้ามันเงื้อ <laughs> เนี่ยมันมีศพคนตายแต่มันไม่หายนะครับคือมันน่าจะเป็นที่แบบเวลาแบบใครมาตายกับบอสเนี่ยเพราะว่าไอ้เมื่อกี้ที่พี่เราไปดูไอ้ตรงเซิร์ฟที่แล้วเนี่ยคือคนที่ตายเซิร์ฟที่แล้วส่วนมากจะตายตรงแถวบอสอะไรมาหมดเลยเพราะบอสอะไรมามัน skill ใส่นี่อาจจะเป็นเพราะว่าอ่ามัน bug แบบพวกอวตารหรือว่าอะไรมันไม่หายมันเลยทำให้เซิร์ฟ lag อันนี้คือน่าจะเป็นปัญหาหนึ่งที่แบบทำให้พวก ping อะไรมันขึ้นนะ <laughs> อันนี้คือพูดไว้ก่อนแต่ว่าอ่าไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุมันคืออะไรแต่ว่าเดี๋ยวน่าจะไปหาสาเหตุมาอย่างเร็วเร็ววันนะเพราะว่าอ่าเราจะรีบอ่าแก้ไขปัญหาทางเกมโดยด่วนเลย เฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ไม่อยู่จอแป๊บเดียวแล้วโอ้โหคนมาเติมคนมาโคตรเยอะเลยนะเฮ้ยสวัสดีโนโลโอ้โหโนโลเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราต้องเอาโนโลด้วยแล้วอย่างเงี้ยเอาดิโอ้โหโนโลสองตัว <laughs> ก็เรียกปฏิบัติกรรมครับผมปฏิบัติกรรมเซิร์ฟเวอร์นะครับโอเคเดี๋ยวเราเอาอะไรออกก่อนแล้วกันไว้เผื่อแบบอ่าเราจะได้แกล้งคนนะเราจะได้แบบสู้เลยนะผมสู้แบบคนดูแบบไม่ใช่คนดูคนในเซิร์ฟแล้วกันโอเคเราจะฆ่าคนรู้เลยตูมหายหมดหายหมดนี่เรียบร้อย <laughs> เอาว่ะเอาว่ะนี่เราเราฆ่าคนเลยครับเราเริ่มฆ่าคนแล้วเฮ้ยหวัดดีนี่มุดเรียบร้อยเป็นไงล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหวัดดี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 มุดนี่เป็นไงล่ะเฮ้ยนี่โดนโดนฉกไปเอาบูโน่บูโน่นายคิดว่ายังไงนายคิดว่ายังไงมันนี่มันนี่ระเบิดนี่ฉกเรียบร้อยเฮ้ยมุดกินโอเคเอาดิเอาดิเอาดิบอกเลยตอนนี้เราเป็นบอสนะครับเราเป็นบอสเราเป็นบอสเราเป็นบอสนะบอกเลย <laughs> ทุกคนดูดูค่า damage ค่า damage ดิคือด้านค่า damage มันอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ defense อยู่ที่ หนึ่งพัน นะคืออันนี้คือเป็นของกูลพี่จะเล่นประมาณนี้ถ้าว่าเล่นโนโลนะครับจริงๆคืออ่าขออ่าขอบอกไว้ก่อนคือตอนนั้นที่อ่าพูดผิดตรงเรกิโซวานะ <laughs> จริงๆคือ defense จะเล่นเป็นประมาณอ่าสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่ว่าอันนี้คือยังไม่ได้เปลี่ยนคือเราไปอัพผิดนะครับโอเคเรียบร้อยเอาดิเอาดิเอาดิบอกเลยว่ามันโคตรแรงนะเอ้ยเป็นไงล่ะเฮ้ยนี่โนโลเป็นไงนี่มุดเอาดิเอาดิเอาดิโอ้โหอย่าโกงเลยนี่นี่ขอหน่อยขอหน่อยละกันขอระเบิดหน่อยละกันขอมุดหน่อยละกันโอเคฉกฉกนี่ระเบิดเรียบร้อยโอเคบอกเลยโนโลมันโกงมากนะแบบมันมันมันยังไงคือมันตัวมันใหญ่อะเนี่ย skill มันไกลมากแล้วก็กว้างมากเนี่ยรอพอกด F ปุ๊บโอ้โหล็อกตายเกิดจะหมดเลยระเบิดตูมเฮ้ยบอสอาริมาอย่าเพิ่งมาแกอย่าเพิ่งมา <laughs> บอสอาริมามันมาแล้วมันเข้ามาในตัวโอเคออกก่อนออกก่อนระเบิดเรียบร้อยโอ้โหเขาเรียกว่าเกลียดคนในเซิร์ฟนะเนี่ยเขาเรียกว่าแอดมินลงเซิร์ฟนะ <laughs> อย่างเงี้ยแอดมินลงเซิร์ฟอย่างเอาเลยเนี่ยกด F บุ๊บเรียบร้อยดึบเรียบร้อยบึ้มโอ้โหตายห่ากันหมดเลยแบบตายกันคนเยอะเลยเฮ้ยเฮ้ยโอนเอาดิเอาดิโอนเฮ้ยเอา what <laughs> โอนค่าเราตายเลยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอ่าค่า point แล้วกันนะเราจะเปลี่ยนอ่าไอ้เจ้าคาโคเนะนะโอเคตอนนี้พี่ได้อัพอ่าค่าคาโคเนะอยู่ที่ หนึ่งพัน แล้วก็ defense อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วนะครับโอเคเอาดิเอาดิตูม นี่ถึงจะเบานะครับถึงจะเบาแต่เราก็ถึกถึงจะเบาแต่เราก็ถึกถึงจะเบาแต่เราก็ถึกเอ้ยวันนี้ไปไหนล่ะนี่ตู้มาดิเอาดิมุดใต้ดินเฮ้ยไปไหนไปไหนมานี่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 โอ้โหเอาดิตายห่างกันหมดตายกันหมดตายกันหมดอ่ะอืมโอนโอนโอนกันคิดยังไงเร็ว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 แลบลิ้นแลบลิ้นนี่มุดมุดเราตีโอนไม่เข้าหรือไงมันเนี่ยหรือเราตีไม่โดนเฮ้ยตีเข้านะแต่ว่ามันตีไม่ค่อยเข้าหรือไงไม่รู้แฮะแบบเฮ้ยโนโรโนโรเอาดิเอาดิโอ้โหเขาก็ตีเราไม่เข้าแล้วเขาก็ตีเราไม่เข้าแล้วเราก็ตีเขาไม่เข้าด้วยแต่ว่าเราตีเขาเข้าอยู่ดิเขาจะตายนะเขาจะตายแล้วเขาจะตายแล้วระเบิดตู้เรียบร้อยเฮ้ยโนโรโนโรมานี่มานี่โอ้โหอยู่บน safe zone อยู่ safe zone สิอย่าอยู่บน safe zone ดินี่โอ้โหคนเข้ามาตายกันหมดเลยเอาดิตุ้ม เขาเรียกว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่แห่งโคตรเขาจาของโนโรนะไอตัวมันใหญ่มากแล้วก็มันมันโกงมากในเรื่องแบบ พี พี นะถ้าหากว่าหนึ่งหนึ่งนี้พี่มั่นใจว่ายังไงคือมันถ้าถ้าหากว่าแบบศัตรูไม่ยอมหนีแบบอย่างเช่นไม่ไม่วิ่งไปไกลเฮ้ยขอบคุณมากเด้งกลับมานี่โอเค ถ้าหากว่ามันมันมันไม่มีการ dash นะมันก็บอกเลยว่ามันอย่างเงี้ยคือถ้าถ้าคนไม่ dash หนีมันจะสู้ไม่ได้บอกเลยนี่โอ้โหเป็นไง คืออย่าเข้าใกล้โนโรนะเพราะเข้าใกล้โนโรเมื่อไหร่คือรับรองว่าตายแน่นอนนะครับบอสอาริมะมันอยู่นู่นมันไปฆ่าใครวะนะ อาริมะนายไปฆ่าใครอย่างนั้นพี่ว่าไอไอคนที่มันตายมันตายเพราะว่าไอแบบคนปกตินี่แหละมันไปฆ่ากันหรือไม่ก็แบบมันเป็นโนโรนะไม่ใช่โนโรเลยไอไออาริมะเลยพูดมั่วหมดแล้วนะเอาดิเอาดิเอาดิโอ้โหนี่เป็นไงล่ะระเบิด skill F โอ้โหมุดใต้ดิน skill ไประเบิดเอาดิเอาดินี่มุดมุดอืมโชกโอเคระเบิดเรียบร้อยโอเคโอเคเราขอฉกหน่อยขอฉกหน่อยขอฉกหน่อยขอระเบิดหน่อยเฮ้ยนาคินายคิดว่านายเฟี้ยวเหรอนายนาคินายคิดว่านายเฟี้ยวเหรอระเบิดระเบิดหน่อยนี่มุด <laughs> เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วหนูบวกกับบอสบวกกับบอสโอเคอะเราไปบวกกับบอสด้วยดีกว่าแล้วกันแล้วกันขอมุดหน่อยโอเคมุดหน่อยระเบิดโอเค <laughs> ดีดีเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมีมีใครตีเราก็ไม่รู้ไอ้นี่เรามุดเลยโอเคตีธรรมดาแล้วกันนะอ้าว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 ขอ skill ละกันนี่โอ้โหคือมันโกงมากนะบอกเลยไอ้โนโลเขาจาแหละ skill โอ้โหตายตายกันหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยบอสลิมามันเข้าถึงตัวเราแล้วไม่น่าไม่น่าไม่น่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งบอสบอสอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนี่โอ้โหระเบิดระเบิดแล้วต้องสู้กับมันต้องสู้กับมันหน่อยอ้าวดอทดีเพื่อนเออเพื่อนช่วยเราด้วยช่วยเราด้วยเออนั่นแหละดีเออเออเออแนะนำให้ตีบอสอย่าตีคนไม่เอาไม่เอาไม่เอาแนะนำให้ตีบอสอย่าตีคนเฮ้ยอู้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 อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยคืองงหมดแล้ว <laughs> มันมีคนใช้อาวุธเหมือนอาริมาแล้วแบบงงงไงไม่รู้แฮะเฮ้ยนี่มุดใต้ดินเลยโอ้โหอ่า skill โดนกันเองแล้วก็ตายกันหมดแล้ว <laughs> มีเลยปรับอะไรเลยปรับอะไรแป๊บนึงแอร์ไลน์แอร์ไลน์แอร์ไลน์เรียกว่าแอร์ไลน์แล้วกันไอไอยุยมันสอนมานะเฮ้ยอาริมะขอสักหน่อยอ้าวอ้าว <laughs> ใครไปตายกับอาริมะแล้ววะยืนยืนยืนถึกยืนนานแล้วผมโดโลนี่แหละแต่ว่าเราถึกกว่าเดิมเพราะว่าเราอัพ defense เยอะมากนะ <laughs> คือมันมันต้องบอกว่ามันมันแทบจะไม่มีวันตายเลยกว่าถ้าหากว่ามันไม่โดนลุมนะไอ้นี่คือบอกตรงๆเพราะว่า มันรีเลือดไวมากแล้วก็มันถึกมากเลยคือโนโลนะครับมันโคตรโกงเลยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาแป๊บนึงอาริมาตายแล้วเหรออะไรวะอ๋อตายแล้วสินะโอเคน่าจะตายแล้วแหละอ่าวัดเอ้ยโอ้โหนี่ไงโอนใส่ skill รัวๆเลยเราก็งงว่าอะไรวะแบบเมื่อกี้เราไม่ได้ยังไม่ได้ทำอะไรมันเลยโอเคทุกคนก็ถือว่าวันนี้นะครับอ่าการเข้ามาเล่นเซิร์ฟเวอร์ปกติของเราก็ถือว่าน่าจะสนุกมากเลยแล้วก็พบเจอสิ่งอะไรแปลกๆด้วยในการที่คนมันตายกันเยอะมากแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องไปเกณฑ์แล้วโอเคทุกคนก็ถือว่าวันนี้นะครับก็สำหรับใครที่อยากจะได้พวกอาวุธต่างๆแบบพวกของกูหรือไม่ก็ของอ่า ซี จี เนี่ยอยากจะได้นะครับก็ให้ทำกิจกรรมผมก็คือจะมีคนติดตามปกติแล้วก็คนที่ติดตามแบบสมัครสมาชิกนะครับก็คือสามารถที่จะสมัครสมาชิกเพื่อเล่นกิจกรรมอีกกิจกรรมได้เลยหรือว่าจะแบบอ่าไม่ต้องสมัครก็ได้แต่ว่าสามารถคอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปอันนี้ก็จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับก็จะแจกอยู่สองวุฒิเลยก็คือจะถือว่าเท่าเทียมนะก็จะไม่มีการที่แบบอ่าคนที่สมัครสมาชิกได้ได้อย่างเดียวนะครับโอเคทุกคนก็ถือว่าวันนี้ครับพี่ต้องขอตัวลาก่อนนะผมโอเคผมก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับเร็วจุ๊บไปแล้ว